เหรียญ10 บาทหมุนเวียนในหลวงรัชกาลที่ 9 พุทธศักราช 2551 มีทั้งพระเศียรเล็กและพระเศียรใหญ่ วันนี้ครูโด่งมาประกาศรับซื้อเหรียญปี 2551 พระเศียรเล็ก 300-500 บาท ไม่แน่ เหรียญลักษณะแบบนี้อาจมีอยู่ในมือคุณ ก็ได้ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งหนึ่งในช่องครูโด่งCoinนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ครูโด่งจะมาขอประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ ปี 2551 เหรียญ10 บาทหมุนเวียนนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ต้องยอมรับว่าผลิตออกมาค่อนข้างเยอะจึงมีความพิเศษในเหรียญนะครับวันนี้ครูโด่งจะมาประกาศรับซื้อ ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องครูโด่งCoinด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูโด่งทำคลิปวิดีโอดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆแล้วที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่องนะครับ ครับผมสำหรับเหรียญ10 บาทหมุนเวียนของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับมีทั้งหมดอยู่2แบบ ก็จะเป็นแบบพระเศียรเล็กแล้วก็พระเศียรใหญ่ สำหรับพระเศียรเล็กนี่นะครับที่ครูโด่งจะมาประกาศรับซื้อก็คือเหรียญพระเศียรเล็ก แต่จะมีความพิเศษนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ครูโด่งเคยทำคลิปสำหรับเหรียญนี้เอาไว้แล้วนะครับแล้วก็ ครูโด่งได้เหรียญนี้มาในราคา300 บาทครั้งนี้ครูโด่งก็อยากได้มาด้วยนะครับอยากได้มาเพิ่มเติม ลองดูนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ นี่คือความพิเศษของเหรียญนี้นะครับนี่คือเหรียญ10 บาทในหลวงรัชกาลที่ 9 ปี 2551 พระเศียรเล็กนะครับถ้าเพื่อนๆจะสังเกตดูให้ดีนะครับ เหรียญนี้ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวครูโด่งจะขยายเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ จะได้เห็นชัดๆสำหรับเหรียญนี้นะครับจะมีอักษรอักขระนะครับจริงๆครูโด่งได้มาอีตอนได้มาครูโด่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอักษรอะไร พอได้มาเสร็จเพื่อนๆในเฟซ ในกลุ่มนะครับหรือว่าในช่องเองก็เข้ามาบอกครูโด่งลองไปศึกษาในเว็บดูเฮ้ยจริงๆเว้ย นี่เป็นอักษรนะครับเป็นอักษรขอมซึ่งหมายความว่าถึง นี่ครับเดี๋ยวครูโด่งให้ดูก่อน คล้ายๆยอยักษ์นะครับแต่ไม่ใช่ยอยักษ์นะครับ สำหรับอักษรนี้นะครับจะเป็นอักษรที่แปลว่ามะนะครับ อักษรตัวนี้แปลว่ามะนะครับสำหรับอักษรตัวนี้ นี่ครับนี่คืออักษรที่แปลว่ามะแล้วก็จะมีลักษณะของ คล้ายๆรัศมีเปล่งออก บริเวณอักษรตัวมะนะครับนี่ เดี๋ยวจะพยายามให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะครับหลายๆมุม เพราะว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ได้ไปดูคลิปก่อนๆที่ครูโด่งทำมานะครับนี่คืออักษรมะนะครับปกติแล้วคำว่ามะในอักษรขอมเนี่ย จะมีมะอะอุนะครับมะอะอุ สำหรับเหรียญนี้ครูโด่งได้มานะครับในราคา300 บาท นี่มะอะอุมะจะแปลว่าศีลนะครับ อะ จะแปลว่า สมาธิอุก็จะหมายถึงคำว่าปัญญา มะอะอุก็จะหมายถึงคำว่าศีลสมาธิปัญญา ตอนนี้ครูโด่งมีมะแล้วนะครับ ครูโด่งอยากได้เหรียญที่มี อะ อุ ด้วยถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีเหรียญ10 บาทที่เป็นอะอุนะครับปี 2551 ลงเบอร์เอาไว้นะครับทักทายครูโด่งเข้ามาทีเดี๋ยวเราพูดคุยกันนะครับ ครูโด่งก็อยากได้มาเก็บเอาไว้ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้น่าจะ คือครูโด่งไม่ทราบนะครับว่าทำมาจากวัดไหนผลิตที่ไหนเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับแต่ครูโด่งก็อยากได้มาถ้าเกิดมีทั้งมะทั้งอะทั้งอุด้วยก็ เป็นสิ่งที่ดีครับคือเราเป็นคนชอบ ถึงแม้ไม่เป็นคนเล่นพระนะครับแต่ก็เป็นคนเล่นเหรียญสะสมเหรียญอยู่ นี่ครับ มะแปลว่า ศีลตอนนี้ครูโด่งอยากได้อะอุ ปัญญาแล้วก็สมาธินะครับถ้าเพื่อนๆมีนะครับเหรียญ10 บาทปี 2551 นะครับเหรียญ10 บาทปี 2551 ที่เป็นอะอุนี่ทักทายครูโด่งมาทีนะครับ ครูโด่งอยากได้เข้ามาสะสมแต่ถ้าเกิด <coughs> ขออนุญาตครับถ้าเกิดเป็น เหรียญ อื่นเช่นเหรียญ1 บาท5 บาทนี่ อาจจะยังไม่ต้องนะครับเพราะว่าครูโด่งอยากได้มาเป็นเซต แล้วก็เก็บเอาไว้นะครับตอนนี้ครูโด่งมีเหรียญ10 บาทก็อยากได้เหรียญ10 บาทที่เป็นลักษณะเดียวกันที่เป็นอะอุ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีทักทายเข้ามาทีนะครับ ก็ถ้าเกิดมีหลายเหรียญก็ทักทายมาทีนึงอย่างน้อยก็เป็นการแบ่งปันกันสะสมนะครับ นี่ครับถ้าครบ3เหรียญเพื่อนๆนะถ้าเกิดมีครบ3เหรียญนะครับมะอะอุ แล้วเป็นพ.ศ. 2551เหมือนกันเช่นเดียวกันเนี่ย มันครูโด่งก็ว่าหายากนะครับ นี่แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีก็ทักทายมาทีนะครับ เหรียญ10บาทปี 2551 มะอะอุ ครูโด่งตั้งใจว่าถ้าเกิดมีแล้วครบเหรียญแล้วครูโด่งก็จะนำไปเลี่ยมนะครับแล้วก็จะเอาไว้แขวนหน้ารถหรือว่าพกติดตัว ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ ทักทายเข้ามานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีขอบคุณครับ